นี่ครับอีกหนึ่งคันฮะสำหรับคนงบน้อยๆนะ แบบว่าไม่อยากแต่งเป็น Raptor ไม่อยากแต่งเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็เนี่ยครับ ไม่ต้องไปขายทิ้งครับ ขายก็ราคาตก เอามาบิ้วใหม่ครับ เอามาปรับใหม่ ทำสีใหม่ เปลี่ยนหน้าใหม่ ลองดูครับ Ranger พี หก รุ่นปี สองพันสิบสอง เนี่ยไม่ใช่หน้าตาแบบนี้เนาะ ไฟหน้าของแท้ ฝากระโปรง แก้มกันชน ไฟตัดหมอกหน้ากระจังก็คือ ให้ดูแบบมีชีวิตชีวาขึ้นมาฮะ สดใสขึ้นให้มันดูฉ่ำขึ้น เพราะเดิมทีก็เป็นสีส้มอยู่แล้ว เป็นสีส้มตัวเก่า ทำสีเป็นรุ่น Raptor วี หก นี่ครับ เปลี่ยนบันไดข้างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคิ้วขอบยาง คิ้วลิดน้ำของเดิมก็คือมันซีดครับ ตามเวลาก็รถสิบปีแล้วเนาะ อ่ะฝากไว้ครับสำหรับคนงบน้อยๆอยากจะทำรถ ให้มันดูน่าใช้ขึ้นใหม่ขึ้นก็แนะนำครับเป็นรุ่น